วันนี้ถ้าเกิดว่าแฟนของคุณหมดรักคุณไปแล้ว สิ่งที่คุณต้องวงเล็บแล้วห้ามทำเด็ดขาด ห้ามโทรไปครับ ห้ามแชทไปครับ ห้ามหาเรื่องที่จะคุยนะครับ บางคนพยายามหาธุระปะปังต่างๆที่อยากจะคุย ยิ่งคุณทำมากเท่าไหร่ทุกอย่างยิ่งแย่มากเท่านั้น ห้ามอ้อนวอนครับ ห้ามง้อเด็ดขาด ห้ามทักหาเพื่อนพ่อแม่พี่น้องของเขาให้ช่วยพูดช่วยคุยอะไรต่างๆ ยิ่งพังไปกันใหญ่ ห้ามมีในเรื่องบนเตียงครับ ห้ามสนับสนุนในเรื่องของการเงินเด็ดขาด เพราะถ้าคนคนหนึ่งเริ่มหมดรักแล้วคุณยิ่งทำพฤติกรรมเหล่านี้ มันจะ confirm ให้อีกฝ่ายมั่นใจครับว่าคุณโคตรเป็นคนไร้ค่าครับ เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่มีทางไปและไม่มีใครเอา หลังจากนี้เขาจะเริ่มมีพฤติกรรมได้ใจมากขึ้น เขาจะเริ่มมีพฤติกรรมในการถ่อมถุยคุณหรือว่าในการที่ดูถูกเหยียดหยามคุณใช้คำพูดหยาบคายกับคุณมากขึ้น จะท้าเลิกท้าหย่ากับคุณมากขึ้นเวลาคุณทำแบบนี้ครับ ซึ่งครูคมไม่แนะนำถ้าคุณไปทำแบบนี้ทุกอย่างยิ่งพังครับ แต่สิ่งที่คุณควรทำคืออะไรครับ สิ่งที่คุณควรทำคือนอกเสียจากห้ามโทรแล้ว คุณต้องกลับมาโฟกัสคุณค่าตัวเองครับนะครับ กลับมาโฟกัสคุณค่าตัวเองล้วนๆเลยนะครับ อย่าไปตามเด็ดขาด ถ้าคุณยิ่งตามมากเท่าไหร่การแก้ปัญหายิ่งยากมากขึ้นเท่านั้นครับ ครูคมการันตี คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ